สวัสดีครับ วันนี้จะมาพามาดูต้นพันธุ์องุ่นนะครับ ที่แปลงเรานะครับ ว่ามีสายพันธุ์ไหนกันบ้างนะครับผม แล้วก็มีทั้งหมดสามไซส์นะครับ ที่แปลงเรานะครับผม เรามาดูไซส์สามสิบเซนกันก่อนนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นไซส์สามสิบเซนนะครับ จะมีบิวตี้นะครับ ไวท์นะครับ ไวท์มะละกานะครับ อันนี้นะครับผม นี่ให้ลูกค้าดูยอดนะครับ งามมากนะครับ อันนี้จะเป็นไวท์มะละกานะครับ เชือกสีน้ำเงินนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นแบล็คโอปอนะครับ ยอดสวยมากนะครับ ให้ลูกค้ามาดูใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์ที่สวนเรานะครับ ใช้ตอป่านะครับ ในการติดตานะครับ นี่เดี๋ยวผมพาลูกค้ามาดูกันนะครับผม แล้วก็จะมีชินาโนะนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูต้นนะครับ ชินาโนะ นี่ อันนี้เป็นพันธุ์ชินาโนะนะครับ ลูกสีแดงนะครับ ลูกที่ใหญ่ครับ อ่า อันนี้ดูรากนะครับผม รากจะยาวมากนะครับ ต้นพันธุ์ที่ร้านเรานะครับ จะใช้ต้นป่านะครับ นี่ อันนี้เป็นป่านะครับ แล้วก็ติดตาพันธุ์ดีนะครับ นี่ ให้ดูว่าแตกขนาดนี้นะครับ แตกขนาดนี้เราถึงจะจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม รับรองว่าได้สินค้าที่มีคุณภาพนะครับ และตรงปกแน่นอนนะครับผม ที่สวนเราจะมีสายพันธุ์เยอะมากนะครับ อาจจะไม่ได้บอกทุกสายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีต้นสีเขียว อันนี้จะเป็นรูทเพอร์เลตนะครับ คนมาทางนี้ อันนี้จะเป็นไซมัสแคทนะครับ นี่ ต้นองุ่นอันนี้เป็นพันธุ์ไซมัสแคท ไซมัสแคทสังเกตใบยอดเขาจะออกขนๆนะครับ เป็นสีขาวค่ะ ให้ลูกค้าดูใกล้ๆนะครับผม สวยมากนะครับ สมบูรณ์นะครับผม แล้วก็ยาวไปทางนู้นก็จะเป็นรูทเฟรมนะครับ ไว้แล้วก็แบ็กนะครับผม สายพันธุ์ที่ร้านเราเยอะมากนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นพันธุ์นี้เราคัดแยกไว้ให้ลูกค้านะครับ อันนี้เป็นซุปเปอร์สวีทนะครับผม นี่ สวยมากนะครับ ยอดยาวนะครับ อันนี้น่าจะสามสิบเซนได้ เฉพาะยอดนะครับ ส่วนอันนี้เป็นไข่ปลานะครับ องุ่นพันธุ์ไข่ปลาลูกแดงดำนะครับ หวานกรอบไร้เมล็ดนะครับ ไข่ปลานะครับผม อ่า แถบนี้เราจะมี แล้วก็มีตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นชุดใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นสกาลอตต้านะครับ สกาลอตต้าลูกจะสีแดงไร้เมล็ดนะครับ แล้วก็มีออทัมพีช นะครับ แล้วก็มีบล็อกดำนะคะ แล้วก็รูทเพอเรดนะครับผม อันนี้เป็นชุดใหม่ก็ยังจัดส่งไม่ได้นะครับ แล้วก็มีนิ้วแม่มดซุปเปอร์นะครับ ปักชำรออยู่ อ่า เดี๋ยวจะพาไปดู อ่า อีกไซส์หนึ่งคือไซส์กลางนะครับ ที่สูง เก้าสิบ เซนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับผม